สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะฮะต้องบอกวันนี้ผมอยู่ที่ปทุมธานีเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆ ถูกมากๆเขาบอกว่าเมนูทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเองเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวว่าข้างในนะจะอร่อยหรือเปล่าไปยำแซ่บตะแคงลิ้นอยู่ที่อำเภอเมืองปทุมธานีลอง search ดูนะฮะยำแซ่บตะแคงลิ้นคนมาถึงเขาจะต้องจองคิวตรงนี้ก่อนแต่พอดีผมให้น้องอ่ะเขามาจองคิวแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ได้จองครับมันจะช้ามากเพราะเนี่ยเขาจะมีคิวนั่งมันนั่งกันเต็มมากๆเลยฮะเต็มเลยเหรอเราเราเราได้คิวแล้วใช่ไหม ได้แล้วอ่ะเราเข้าไปข้างในกันครับ มาแล้วครับผมเราเข้ามาถึงที่ร้านนะร้านเขาก็จะมีเมนูประมาณนี้ให้ดูอะ แต่ทุกอย่าง ยี่สิบ บาทอะเห็นป่ะเป็นซีฟู้ดเป็นยำเป็นของกินเล่นขนาดข้าวเหนียวขนมจีนก็ยังสิบบาท
ทำไมต้องแอบเนี่ย
เปล่ามันสั่งไปแล้วไงทำเหมือนติ๊กไงถ้าเป็น production มันต้องทำแบบนี้มึงทำแบบนี้ production มันจะเสียอ่ะลองดูเอาไม่ต้องจะทำทำไมเขาคนก็รู้แล้วร้านยำตะแคงลิ้นที่ปทุมธานีเนี่ยเขาจะเปิดหยุดทุกวันจันทร์นะเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงหนึ่งทุ่มนะครับแต่อย่างน้อยที่ผมรู้เลยคือถูกพี่ครับทำไมขายยี่สิบบาทอ่ะ
ตอนแรกหนูไม่ได้ขายราคานี้ค่ะพี่
ตอนแรกขายเท่าไหร่ครับ
ขายราคาปกติห้าสิบถึงสามร้อยบาท
เฮ้ยขายห้าสิบสามร้อยอ่ะแล้วทำไมถึงขายกลับมาขายยี่สิบอ่ะ
ใช่ค่ะและ ก็คราวนี้มันขายไม่ได้ขาดทุนแล้วก็ลองลงทุนจานอีกครั้งหนึ่งลองขายยี่สิบบาท
อ๋อ อ๋อดีฮะ
ก็ดีขึ้นมา
โอ้เห็นไหมฮะก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าคนต้องการหาของถูกนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูรสชาติกันว่าร้านของเขาเป็นยังไง ว้าเป็นไงฮะมันเยอะจริงนะว่าแล้วก็ถ่ายลง ไอ จี พีท underscore eat underscore แหลกครับผม อ่าเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าเริ่มจากง่ายๆก่อนหมูเด้งมาลองดูครับ เฮ้ยรสเขาจัดอยู่นะ เปรี้ยวเค็มอมหวานนิดเดียวเพราะว่ายำจริงมันไม่ควรอมหวานมากนะรสชาติถือว่าโอเคเลยนะครับมิน่าผมเข้าใจแล้วทำไมร้านเขาถึงคนเยอะนะ
หมูเด้ง
อืมอันนี้เป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทองครับผม อืมพี่ชอบกินหมูสามชั้นมั้ง รสชาติเขาจัดดีนะฮะ เดี๋ยวเรามีของกินเล่นด้วยใช่ไหม ยำปลาดอรี่ อ่ะลองกินหมูมะนาวมั่ง ราคามันก็เหมาะสมกับคุณภาพปริมาณอืมเหมาะดีแล้วก็ถูกแล้วรสชาติดีเลย อืม ยี่สิบบาททำให้คนได้มีตัวเลือกว่าบางทีคนไม่ได้อยากกินยำเดียวอยากกินหลายๆยำ
ปกติเราไปกินยำร้อยกว่าบาทใช่ป่ะจานหนึ่ง
อืมใช่
แต่เราได้กินยำเดียวไง
ร้อยห้าสิบเราได้กินเจ็ดยำทอนสิบบาท น้ำยำเขาจะกัดตัวกุ้งให้เหมือนให้สุกครับ
มะนาวใช่ไหม
มะนาวจะกัด กุ้งไม่มีกลิ่นคาวเลยแปลกดีว่ะ อันนี้คือยำแมงกะพรุนครับ ของซีฟู้ดเขาเขาสดอยู่นะแมงกะพรุนเขาก็ดีนะครับ เฮ้ยเขามีแซลมอนนี่เหรอ
นี่ไงแซลมอน
ทำไมเขาถึงเรียกไข่เยี่ยวม้ากันครับใครมีความรู้บอกผมหน่อย อยากเห็นไข่เยี่ยวม้าสีทองเข้าไปดูที่แฟนเพจ Facebook Eat Laek ได้นะครับมีให้ดูอยู่ว่าร้านที่ไหนแล้วก็เข้าไปก็ฝากกดไลค์เพจให้ด้วยกดติดตามเพจให้ด้วยนะฮะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow กันเยอะๆ
ที่จริงเขามีหอยแครงด้วยครับที่นี่ก็มีปูด้วยนะครับ
ปูม้า
มีหอยนางรมหมึกมีกุ้งเล้งกระดูกหมูโอ้เยอะคือสารพัดยำสารพัดซีฟู้ดคือยำที่เนี่ยรสชาติมันจะมีคือเผ็ดเปรี้ยวเค็มคือรสแบบจัดมากมันจะอมหวานกว่านิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นซีฟู้ดอย่างเดียวเนี่ยความหวานมันจะน้อยลงสำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวแบบรสจัดไม่ค่อยเน้นน้ำตาลผมว่ามันตอบโจทย์มาก อันนี้มีปลาร้าใช่ไหมแซลมอนลองดูครับ กลิ่นน้อยมากแต่กลิ่นเนี่ยมันทำให้อร่อยขึ้นนะเฮ้ยอร่อยนะฮะ
สงสารคนล้างนะ ไข่แดง
คนเราเนี่ยอายุเยอะขึ้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปกินเยอะมากครับกินประมาณนึงดีกว่าเก็บ
เพราะอะไรอ่ะ
ผมอยากจะเก็บชีวิตไว้อยู่ดูลูกผมโตอันนี้ผมพูดจริงๆนะ
ซึ้งมากเลยครับ
ผมก็จะกินประมาณนึงแล้วกันไม่จะพยายามไม่ไม่หักโหมตัวเองยกเว้นถ้าวันไหนผมต้องกินเยอะจริงๆอ่ะอันนั้นผมก็จะทำเต็มที่นะอ่า
แต่กินน้อยของพี่พีทอะก็คือกินเยอะกว่าคนอื่นนั่นแหละ
ก็เยอะแหละกินน้อยของพี่อ่ะมันก็เยอะแต่ว่ามันก็จะให้เยอะเหมือนแบบสมัยก่อนอย่างเงี้ยเออไม่แข่งเงี้ยเราไม่แข่งแล้วแข่งมาแต่จะยี่สิบปีแล้วเนี่ยเกี่ยวกับแข่งกินมารู้ป่าวว่ามันเหนื่อยแล้วเราใช้ร่างกายไปเยอะมากแล้วแล้วข้างในผมเนี่ยสึกหรอหมดแล้วครับ คนมหาชัยกินมหาชัยไอศครีมเหรอ เราลองมารอคิดตังค์กันดีกว่าว่าทั้งหมดกี่บาท
อ้าวจบเลยกูไม่เห็นหน้าพี่พีทละ
เอ้ยอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยอยู่ไหนเอ่ย มาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับบอสมาเท่าไหร่
เก้าร้อยแปดสิบ
ได้ได้ขอไอติมอีกด้วยได้ไหม เผ็ดเผ็ด
พันสองอะ
เก้าร้อยยี่สิบ
พันหนึ่งพันหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันไปถามเขา
ผมว่า พันหนึ่งเก้าสิบ
เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้บีมเห็น
พันหนึ่งเก้าสิบ
ไอ้บีมเห็นทำไมถึง
ว่าแล้ว
มึงมันขี้โกงไอ้บี
มีเก้าสิบ
ห้าสิบ
เป็นนี้มี
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาท
เป๊ะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเป๊ะมากเลยอ่ะ
เท่าไหร่
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาท
A few moments later.
ถ่ายเอง
ว่าแล้วเหี้ยช้าจังเลย
อันนี้ปลายจ่ายนี่ก่อนก็ใครที่อยากกินยำที่ราคาถูกนะครับแวะมาที่ปทุมธานีร้านยำแซ่บตะแคงลิ้นนะครับอยู่ที่ปทุมธานีทุกอย่างในร้านเขาว่ายี่สิบบาทเท่านั้นถือว่าถูกมากแล้วรสชาติขอบอกเลยว่ามีความแซ่บครบทุกรสนะครับเป็นร้านยำที่ถูกและรสชาติก็ดีเลยทีเดียวนะแวะมาทานดูนะเพราะว่าเครื่องการันตีบ่งบอกแล้วว่าร้านเขาอร่อยและถูกแล้วดีไหมเนี่ยคือคนที่มายืนรอหน้าร้านนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถตอบได้ว่าร้านเขาเป็นไงแวะมาแล้วกันนะครับลอง search ขึ้นขึ้นดูแล้วกันนะแวะมานะครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับแล้วถ้าอยากให้ไปร้านไหนจริงๆแล้วลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยมีร้านไหนแบบเด็ดๆถูกๆแนะนำมาที่คอมเมนต์ผมนะครับถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะไปแล้วกันนะครับอันนี้ฝากหน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับว่าเออมีคลิปใหม่เมื่อไหร่แจ้งเตือนขึ้นมาทันทีฝากนะครับทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับแล้วก็เป็นเพจ YouTube ไม่ว่าจะเป็นพิชิตแก๊งหรือว่าเพจ Facebook Eat แหลกหรืออะไรฝากทุกๆอันเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วย Instagram ผมเลยนะ พีท underscore underscore แหลกนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ